สวัสดีครับชาวแกนหนังทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าสิ่งโดดเด่นและการดัดแปลง 6 ตอนใหม่ของซีรีส์ที่มีชื่อว่า Money Heist จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ Money Heist เวอร์ชันเกาหลี เป็นการดัดแปลงจากละครแนวอาชญากรรมของอเลพีนาเรื่องลาคาเดซาปาเปลหรือคุณอาจรู้จักในชื่อ Money Heist ซึ่งออกอากาศตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2021 และการเปลี่ยนซีรีส์สเปนที่ประสบความสำเร็จกึ่งหนึ่งไปสู่ปรากฏการณ์ดังทั่วโลก Netflix เป็นอีกครั้งนะครับที่คนสวมแว่นสายตาสั้นที่มีชื่อว่าศาสตราจารย์ รวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชญากร และวางแผนการปล้นที่โรงกษาปณ์แห่งชาติ นี่ไม่ใช่การขโมยของจากผู้คน เขาอธิบายเนื่องจากพวกเขาจะตีพิมพ์เงินใหม่ และแจกจ่ายความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เมื่อแก๊งของศาสตราจารย์ เข้าไปข้างในของโรงกษาปณ์ได้ สถานการณ์ตัวประกันที่คาดหวังก็ถูกสร้างขึ้น และแผนของศาสตราจารย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆ ก็ซับซ้อนขึ้น ซับซ้อนอีก ทั้งหมดนี้จะเป็นที่คุ้นเคยสำหรับผู้ชมที่ดูซีรีส์ภาษาสเปน แต่สิ่งที่โดดเด่นในการดัดแปลง 6 ตอนใหม่นี้ คือการเพิ่มองค์ประกอบทางวัฒนธรรมของเกาหลีที่เป็นแก่นสาร และการปรับแต่งเฉพาะบางส่วนที่เป็นกุญแจสำคัญ เช่นเดียวกับต้นฉบับบทบาทของโจรถูกบอกให้เลือกชื่อรหัสตามเมืองต่างๆ มันคือ Heist Planning 101 ยิ่งพวกเขารู้เรื่องชีวิตส่วนตัวของกันและกันน้อยเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นนะครับ เราจึงมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้นามแฝง เบอร์ลิน เดนเวอร์ เฮลซิงกิ มอสโก ไนโรบี ออสโล และริโอ แต่เมื่อโตเกียวเวอร์ชันนี้เลือกนามแฝงของเธอ เธอก็พบกับการต่อต้าน ทำไมต้องโตเกียวทุกที เพราะเราจะทำชั่ว เป็นแนวคิดที่ดูเหมือนจะทิ้งขว้าง ซึ่งพยักหน้าต่อความเป็นปรปักษ์อย่างต่อเนื่อง ระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่น ที่เป็นผู้ตั้งรกรากเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Money Heist เวอร์ชันเกาหลีนำเสนอเรื่องราวในเกาหลีเหนือ และใต้ในปี 2025 ที่ยังไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่ง แต่ไม่ได้ทำสงครามอีกต่อไป ตอนนี้ทางเหนือเปิดกว้างมากจน BTS และศิลปิน K-POP คนอื่นๆ ที่เคยแบนเพลงในเกาหลีเหนือมาก่อนหน้านี้ ขายคอนเสิร์ตในกรุงเปียงยางหมดแล้ว อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กลุ่มไดนาไมต์และกองทัพของพวกเขาถูกตรวจสอบชื่อหลายครั้งในตอนแรกที่เปิดอยู่ 5 นาที พลเมืองมีอิสระที่จะเดินระหว่างประเทศ และคำมั่นสัญญาของระบบทุนนิยม ดึงดูดชาวเกาหลีเหนือ เช่นหนุ่มโตเกียว ให้มุ่งหน้าสู่กรุงโซล เมื่อไปถึงที่นั่น เธอเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ว่าทางเลือกของเธอนั้นมีจำกัด เธอสามารถทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอย่างถูกกฎหมาย หรือเป็นพี่เลี้ยงอย่างผิดกฎหมาย ให้กับผู้ชายชาวเกาหลีใต้ ที่มีนิสัยชอบผู้หญิงเกาหลีเหนือ ในคืนที่เธอตัดสินใจ ว่าชีวิตของเธอไม่มีค่าพอแล้ว เธอได้พบกับศาสตราจารย์ที่จ้างเธอ ให้เข้าร่วมกับแก๊งของเขา กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน ได้แก่ริโอ แฮกเกอร์หนุ่มที่ดูเหมือนไอดอลเคป๊อปนักสู้ที่แข็งแกร่งที่ใช้ชื่อว่าเดนเวอร์ เพราะเขาไม่สามารถออกเสียงตัวเลือกแรกของเขาในฟิลาเดลเฟีย พ่อของเขาก็คือมอสโก คนงานเหมืองที่มีทักษะ ไนโรบี ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลอมแปลง และเบอร์ลิน ชาวเกาหลีเหนือเพียงคนเดียว ที่หลบหนีจากค่ายแรงงานที่โหดร้ายของประเทศ หนึ่งในแผนย่อยของ Money Heist ดังเดิม มีส่วนกลางอยู่ที่ลูกสาวของเอกอัครราชทูต ซึ่งถูกจับตัวเป็นตัวประกัน แม้ว่าโจรจะพยายามจับตัวประกันชาวเกาหลีเหนือ และเกาหลีใต้ให้แข่งขันกันเอง แต่คู่ต่อสู้ที่แท้จริง คือชนชั้นสูงทางการเมืองที่มั่งคั่ง ไม่สนใจว่าพวกเขาจะทำร้ายใครตราบใดที่ผลที่ได้นั้นเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาคำอุปมาของซีรีส์เรื่องนี้ คือความตึงเครียดที่ไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างสองเกาหลี มากเท่ากับระหว่างสิ่งที่มีและสิ่งที่ไม่มี และในขณะที่ผู้กำกับคิมฮองซันรักษาเรื่องราวให้ดำเนินไปในจังหวะที่ดี เขามักจะหันเหความสนใจไปที่แคมป์ในบางโอกาส ตัวอย่างเช่น เมื่อตัวประกันถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตแล้ว กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง คนอื่นๆ ก็ปรบมืออย่างมีความสุขราวกับกำลังถูกลวนลาม น่าเสียดายนะครับ ที่ตอนแรกของซีรีส์เรื่องนี้มีจุดอ่อนที่สุด เนื่องจากผู้ชมบางคนอาจหมดความอดทนและทิ้งซีรีส์ Money Heist แต่ต่างจากประเทศเกาหลีครับ ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และจบลงด้วยตอนจบฤดูกาลที่น่าตื่นเต้น ซึ่งเหมือนกับต้นฉบับจะทดสอบเข็มทิศทางศีลธรรมของศาสตราจารย์ Netflix กล่าวว่าซีซั่นที่ 2 จะวางลงในปลายปีนี้ หวังว่าซีซั่นที่ 2 จะเน้นที่เบื้องหลังของพวกโจรมากกว่า และการเตรียมการสำหรับการปล้นครั้งใหญ่ของพวกเขามากกว่าเรื่องโรแมนติกใดๆ เพราะการปล้นถือว่าเป็นแก่นของหนังนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราชาวแกนหนังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อยากให้ทุกคนรับชม Money Heist เวอร์ชันเกาหลีแบบไม่มีการเปรียบเทียบ เพราะผมเชื่อว่าทั้งสองเวอร์ชันนี้มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอบคุณแกนหนังที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ